เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็มีกันในเกม ชีวิตอันแสนสั้น วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเล่นในส่วนของเกม Short Life นะครับผม ท่านผู้ชมหลายคนก็อาจจะเคยเล่นไปแล้วนะครับผม นะ อ่า สำหรับคนที่เล่นไปแล้วเนี่ย อ่า อันนั้นก็สามารถเข้ามาดูอีกได้นะ เพราะว่าผมเนี่ยก็จะเล่นในสไตล์ของผมเนี่ยครับผม เล่นในแบบของเราเองไม่ต้องเหมือนใคร โอเค เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่ด่านหนึ่งนะครับผม ด่านหนึ่งเนี่ยผมก็เคยเล่นอยู่นะ ง่ายๆ คือเคยเล่นไปแล้วนะครับ แต่ว่าเล่นยังไม่ได้จบ มันก็ง่ายนะครับ ง่ายมาก นี่เห็นไหม เดินมาแล้วก็แบบว่า ผ่านแล้วเห็นไหม อืม ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบิดเห็นไหม มันให้กระโดดนะครับ ตรงนี้ก็รอนะครับผม ถ้าเราเดินไปเนี่ยเราก็จะโดนตำ อืม ผ่านมาได้ครับ แล้วก็โดด เฮ้ย อ๋อ เรามีปุ่มนี้นะทุกคน เป็นไง เอาล่ะผมคิดว่ายังด่านหนึ่งมันยังง่ายเกินไปนะครับ นี่เจอด่านสอง เป็นไง เข้ามาปุ๊บก็ผ่านเลยนะครับ เดินขึ้นบันไดมา ตรงนี้ก็จะมีให้เรากระโดด เอ้ย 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 เก็บดาวก่อนนะครับ อ้าว หัวชนเพดานเหรอ เฮ้อ เอ้ย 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 นี่เราได้ดาวมาแล้ว เอา เอา กดโดนไม่ เดินกด อะไรวะเนี่ย โอเค easy มากเลยครับ เฮ้ย เอื้อ เอื้อ ผมคิดว่ามันง่ายแล้วนะ โอ้ย อ้าว ผมคิดว่ามันง่ายเกินไปนะครับ ใช่ ง่ายเกินไป ฮือ อืม โอ้ย อ่า ตรงนี้มันก็ให้นั่งลงเนี่ย ไง ฝีมือระดับนี้ ไม่พลาดอยู่แล้ว โอเค แล้วก็ลงไปในส่วนของตรงนี้นะครับ เราสามารถขึ้นตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้เล่นนานนะครับ จำไม่ได้ โอ้โห มันง่ายซะจริงๆ เอา ผมคิดว่ามันยัง easy มากเกินไปครับ เฮ้อ no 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 เราต้องให้เขาคนนี้เดินไปถึงบ้านโดยที่ มันต้องลุกแล้วก็โดด ระเบิดปะน่ะ เฮ้ย นี่มันการเล่นแบบ สองร้อย ไอ คิว ไม่ใช่หรอก อะ ทำไมจำตรงนี้ไม่ได้วะ อย่าหัวขึ้น เดี๋ยวก็โดนหรอก อ่า ตรงนี้เดินมาครับ เราก็ก้มนะครับผม อ่า ก้มแล้วหลังจากนั้นก็ยืนขึ้นครับ แล้วรอให้ระเบิด นี่เป็นไง นี่ครับ ท่านผู้ชมควรเล่นแบบนี้นะฮะ แล้วก็เดินมาตรงนี้ อ่า แล้วก็จะเจอกับถังขยะนะครับ เราสามารถเตะได้นะครับผม ย่า เออ ผ่านได้นี่หว่า เฮ้ย อะ เฮ้ย เป็นไง นี่คือการรอ ให้รถไหลลงมาเองแล้วโดดเก็บดาว มัน easy เกินไปหรือเปล่า ตรงนี้ก็ขึ้นอีก <laughs> อา ถึงเส้นชัยอย่าง แบบว่า แบบ คืออย่างง่ายนะครับผม อ่า เมื่อกี้คือแบบว่าง่ายแล้วนะครับ ด่านนี้ผมคิดว่ามันง่ายกว่า ยังไงวะเนี่ย มันเป็นระเบิดเพราะนั้นเราค่อยๆ เฮ้อ เฮ้อ เอื้อ เฮ้อ เฮ้อ โน อ้าว มันไม่ระเบิดล่ะ เห็นไหม ผมบอกแล้ว ทุกคนครับ ถ้าทุกคนแบบว่า ทำให้เรื่องยากๆเนี่ยมันเป็นเรื่องง่าย มันก็เว้ย อ๋ออ๋อ <laughs> ตกลงมาขาฉีกตายเหรอเนี่ย ตรงนี้เราจะไม่ตกลงมาขาฉีกตายอีกแล้วครับ อ๋อ มันจะ มันจะ มันจะขึ้นแล้วก็ลงใช่ไหม ไม่ใช่ วิ่ง ฮะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้แบบ easy ธรรมดา เฮ้ย รอ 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 เดี๋ยวเสยคางขึ้นไปอีก อ่า ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ดาว ตรงนี้ก็เก็บดาวเนี่ยครับ เราสามารถเก็บดาว ไม่ตายหรอกมั้ง นี่ไง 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 มันมีระเบิดอยู่ข้างหน้าครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเตะบอล อย่า เฮ้ย เราเดินเข้าไปทำไมเนี่ย เขาเลี้ยงเข้าไปครับ แล้วก็ยิง กระโดด เฮ้ย เขาคนนี้เขาผ่านได้ครับ อ่า เส้นชัยเรียบร้อย เอาล่ะ แล้วเรามาดูในเลเวลที่ห้าครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มาถึงแล้วก็ล้มเลย เฮ้ย เอาต้องมายืนตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ ใช่ด้วย ใช่ด้วยอะไรล่ะ มีดาวตรงนี้ครับ ตรงนั้นมีคำว่ากลับ กลับไป อ่า ทางนี้ครับถูกแล้วแน่นอน เฮ้ย เราต้องหมอบใช่ไหม ใช่ครับทุกคน เราต้องหมอบ ฮึม เป็นไง นี่แหละ กระโดดเอาดาวหนึ่งที ตรงนี้เราต้องกระโดด อ่า เออ เราจะผ่านแล้ว ยืนเฉยๆนะเพื่อน โอเค เฮือ อื้อหือ ง่าย แล้วก็นั่งลงครับ ผ่านไปโดยที่ไม่ตายเลย มั้ง วิ่ง อ่า เออ อ๋อ ตรงนี้ โอ้ย ตรงนี้ง่ายมากทุกคน นะฮะ ตรงนี้ง่ายมาก แล้วก็ต้องรออันนี้ในการขึ้นลงของมัน แล้วก็เดินครับต่อไป ตรงนี้อย่าให้เซ็นเซอร์โดน อ่า เรียบร้อย เป็นไง เคยเล่น แต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าถึงเล่นถึงด่านไหนเนี่ย เฮ้ย ตู้ม มันต้องมีการแบบว่าเดินไปให้มันแบบ เดินกลับ เดินไปเดินกลับ เย้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิม อ้าว สะดุดขาตัวเองล้ม อย่า โน เออ โอ้โห ตกลงมา ผมคิดว่าตรงเมื่อกี้ผมสามารถข้ามไปได้นะ แต่ว่าทำไมกัน เอาใหม่ครับ เอาใหม่ อะ อะ อ้าว เราต้องรอให้ไอ้นี่มัน เฮ้ย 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 ยืนดิ อ้าว แล้วมาง่วงนอนอะไรตอนนี้เนี่ย อืม ตอนนี้ผมก็หายง่วงเลยครับ ตาตื่นเลย นี่เป็นไง เราต้องเดินตามอันนี้นะครับ เพื่อที่ไม่ให้ธนูเนี่ยมันยิงเรา อืม อะไรเนี่ย ง่วงนอนอีกแล้ว เอ้า โดด อ่า เราต้องกดปุ่ม เฮ้อ โอเค ขึ้นไป เฮ้อ <laughs> โอเค เราขึ้นมาได้เลยครับ เหลืออีกหนึ่งเรา อันนี้อะไรอ่ะ มันเป็นไม้อะไรทุกคน เอาไปไม่ได้ เออ มันต้องยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้านะครับผม ในส่วนนี้ เฮ้ย เอ้ย เออ โอเค รอ รอ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแน่นอนครับ เกือบ นี่ลงไปตรงนี้ นี่ อื้อหือ มีหมอนนุ่มๆรองรับอยู่ด้านล่าง เมื่อกี้ผมคิดว่ามันยังไม่ได้เอาจริงเลยนะครับ เฮ้อ เออ เร็ว อ๋อ อ๋อ ขา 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 ระเบิด ตูม เป็นไง ตรงนี้จะมีในส่วนของลูก อ๊ะ ไม่ถึงตาย ผมนึกว่ามันจะหล่นลงมาแล้วเราก็ตาย ฮึส อ่า อุ๊ย นึกว่า อ้าว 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 ขาขาด ขาขาด ลุกได้ไหมเนี่ย เอาลุกไม่ได้เหรอ อุ๊ย ด่านนี้ ด่านนี้ต้อง ด่านนี้สองดาวแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะ เฮ้ย ด่านนี้สองดาวแน่เลยอ่ะ ไปได้ไหมเนี่ย โดด กระโดดไม่ได้ ลุกไม่ได้ เฮ้ย สองดาวจริงว่ะ โอ้โห มันไม่ใช่เราครับ เราต้องเอาสามดาวให้ได้ อุ๊ย เอาหัว เอาหัวไปไม่ได้ เราต้อง ดีกว่าขา ดีกว่าขาขาด แขนไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว ขามันสำคัญสุดแล้วเนี่ย วิ่ง วิ่ง เอาอีก ลง อือ เฮ้ย ต้อง เฮ้ย ถ้าเรา เดี๋ยวนะ ถ้าเราเดินไปแล้วก็เดินกลับ มันก็จะกลิ้งลงไปแล้วก็ปิดรูใช่ไหม เออ แล้วเราก็จะไปไม่ได้ไง แล้วไปไงวะเนี่ย วิ่ง วิ่งอีก โอ้ ทำไม ไม่ รีบก้มไปเลยล่ะ โอ้โห เฮ้ย เอาวะ ครั้งนี้มา เออ อีกนิดเดียว มันไม่มีแบบวิ่งเร็วเหรอ กดย้ำสองครั้งล่ะ ลองดูนะ หนึ่ง สอง อืด เยอะ Oh my god.